เปิดเลย อ่านะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามาก่อนนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ปทุมธานีนะครับ อยู่ปากกล้วยเรซซิ่งนะฮะ
เดี๋ยวลองเช็คกันเลยมันได้ไหม
อ่ะลองดูดิ ไม่ได้มานาน สัญญาณยังดีอยู่ไหม อ๋อได้ได้ได้ไปงั้นลุยต่อเลยนะครับ ก็ เอ่อเดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์ให้นิดนึงนะครับ ก็ฝาก ข้างร้านผมด้วยนะฮะก็ถ้าใคร เอ่ออยากล้างรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็ล้างได้ครับ อยู่ติดกันเลยนะครับ แล้วก็อยากแต่งรถก็ทางนู้นเลยฮะ นะครับ ก็ นี่ ขัดเคลือบแก้วนะครับ สวยงามนะฮะ งานพรีเมียมนะครับ จัดทรงเสร็จอุดหนุนพี่เขาต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ จัดทรงย้ายแหนบก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวรอดูคำถามเพื่อนๆมีอะไรมาคุยกันนะวันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะแต่ว่า นานๆมาเที่ยวปทุมทีนะครับ อาทิตย์หนึ่งเราจะได้เจอกัน หนึ่งครั้งนะฮะ นิวถามอะไรไหมแอดมินลองดูดิ
อ่าดัดแหนบบรรทุก กับ กับ ใส่ ราคาเท่าไหร่ครับพี่
หืมยังไงนะดัดแหนบบรรทุก
ดัดแหนบบรรทุก
ดัดแหนบบรรทุกเนี่ย แล้วอะไรอีก
ราคาเท่าไหร่
<laughs> เดี๋ยว ถ้าดัดแหนบเนี่ยมันแปดร้อยนะครับ เนี่ย ก็ เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามาก่อนก็ได้นะครับมีคำถามอะไรก็เข้ามาถามกันนะฮะ เข้ามาคุยกัน นะครับเกี่ยวกับช่วงล่างอะไรเงี้ยโชคอัพโชคเดิมอะไรเงี้ยนะครับ อยากหนึบ ความแตกต่างระหว่าง โชคเดิม อัพน้ำมันนะครับแล้วก็เป็นโชค แต่งนะครับ แบบปรับได้กับปรับไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะก็ก็เข้ามาดูคุยกันนะครับเดี๋ยวผมบอกบอกให้ว่า ว่า มันเป็นยังไงความแตกต่างเป็นยังไงนะครับ
โชคคู่หน้าวีโก้แบบปรับระดับกี่บาทครับ
ปรับระดับนะครับมีสองแบบนะฮะก็คือปรับแบบสูงต่ำนะครับกับแบบ ปรับหนืดได้ด้วยนะครับ ปรับ ปรับสูงต่ำนะฮะก็อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับแล้วก็ถ้าเป็นแบบปรับเก้าระดับด้วยแล้วปรับสูงต่ำได้ด้วยเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับพร้อมติดตั้งนะครับราคานี้นะครับ อืมนะครับก็ ช่วงนี้นะฮะ โควิดก็ซาซาแล้วนะครับแล้วก็เดินทางต่างจังหวัดได้ปกตินะครับทีนี้ก็ เพื่อนๆอยากเดินทางมาทางปทุมอะไรเงี้ยใครที่อยู่ใกล้นะอยู่แถวอยู่แถวนี้ละแวกนี้อะไรเงี้ยเข้ามาได้ที่ ที่นี่ปทุมธานีแถวตลาดพูนทรัพย์นะครับ
อ่าอัพโชคหน้าเท่าไหร่ครับ
อัพชกหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
สองพันยี่สิบ ตัวสูงย้ายแหนบต้องแก้เพลากลางไหมครับ บางที่เอ้ยบางทีเห็นแก้ผมทำที่ปลวกแดงมาเตย
อ๋อถ้าเป็นตัวสูงเนี่ย มันมันย้ายแหนบลงล่างระยะมันได้นะไม่ต้องใส่ตัวแก้นะ ถ้าเป็นสำหรับตัวสูงนะครับเว้นแต่ว่ารถโหลดเตี้ยปักนะต้องแก้เพลานะฮะ สำหรับ สองพันยี่สิบ หมายถึงว่าถ้าอยาก ลงประมาณ ยางสามสิบห้ายางบางอะไรเงี้ยเหมือนรถเตี้ยนะครับต้องแก้เพลานะไม่งั้นเพลายันนะครับสำหรับ สองพันยี่สิบ คล้ายๆ New Shape เลย สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับตอนนี้ นะโหลดนิดนึงโหลดโหลดประมาณสักสามนิ้วสามนิ้วครึ่งเนี่ยล้อเดินหน้าแล้วนะต้องใส่ตัวแก้ล้อเหมือนที่ผมขายสองร้อยกว่าบาทเองนะครับ
ตัวแก้ล้อเดินหน้ามาแล้ว ใส่อ๋อใส่แก้ตัวแก้ล้อเดินหน้ามาแล้วมันไม่เท่ากันเป็นอะไรหรือเปล่าล้อไม่เท่ากัน
มันมีสองอย่างนะครับหนึ่งคือ ถ้าไปใส่เองเนี่ย อาจจะไม่ได้วัดระยะว่าจะต้องดึงซ้ายดึงขวาโดยใช้ เขาเรียกอะไร ตลับเมตรวัดนะฮะแต่ถ้าดึงตลับเมตรทั้งด้านด้านล่างแล้วเนี่ยเท่ากันทั้งซ้ายทั้งขวานั่นแสดงว่ากระบะเขาวางไม่ตรงนะมีแค่นี้ครับ ถ้าล้อซ้ายล้อขวาไม่เท่ากันมีแค่นี้เองนะครับ
อ่าย้ายแหนบมาแล้วเอาคืนเหมือนเดิมได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ แจ้งเนี่ยมาแล้วเนี่ยเอาคืนเหมือนเดิมได้เหมือนนะ
แปลงดุมเท่าไหร่ครับ
รถตัวไหนครับถ้าเป็น ดี แม็ก นะก่อนยี่สิบนะก่อนสองพันยี่สิบ ด้านหน้าอยู่ สามพันห้าร้อย ด้านหลัง สี่พันห้าร้อย ครับ นะ
ย้ายแหนบพร้อมเปลี่ยนโชคเท่าไหร่
ย้ายแหนบพร้อมเปลี่ยนโชค ก็ถ้าเป็น ดี แม็ก ห้าพัน นะเปลี่ยนโชคก็ เริ่มต้นที่ สองพันเจ็ดร้อย นะฮะใช้ใช้ใช้มาเวลนะครับ
เอ่อโชคหน้า
นี่
หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ เท่าไหร่ครับ
โชคหน้า หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ
มันจะเป็นมาเวล
ก็เป็นมาเวลก็ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับพร้อมติดตั้งนะครับ นะเดี๋ยวเราให้ดูเพื่อนๆดูภาพรวมๆนะฮะสำหรับใครที่จะมาเวิร์กนี้นะฮะเวิร์กนี้เป็นเวิร์กแต่งรถเลยนะครับก็ จะเป็นของร้าน Lucky Shop เนี่ยช่วยกันโปรโมทเลยนะครับแล้วก็เป็นร้านขัดเคลือบศูนย์เซรามิกนะฮะถ้าใครมาไม่ถูกก็ ลงทางด่วนนิดเดียวเองซ้ายมือนะฮะแล้วก็จะเข้ามาในเวิร์กกว้างนะครับซึ่งจะร้านของเราก็อยู่ประมาณนี้ก็เลยนะครับ
อ่าโลกย้ายแหนบเท่าไหร่
รีโวย้ายแหนบรีโวย้ายแหนบ ห้าพัน นะครับ รีโวย้ายแหนบ ห้าพัน แล้วก็ตัวที่มันเป็น หกพัน เนี่ยก็จะเป็นพวกเอ่อ ฟอร์ด Mazda นะครับแล้วก็ ไททันนะครับก็จะอยู่จะอยู่ จะอยู่ในราคานี้ มืดเหรอ หมายถึงฟ้ามืดหรือพี่มืดวะ <laughs> นะครับก็ นี่ฮะพามาดูงานก่อนไหม นี่
อ๋อแบงค์ของสองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบตอนนี้เดี๋ยวราคายังไม่นิ่งนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้อีกทีนึง ว่า จะเท่าไหร่ตอนนี้เท่าที่รู้เนี่ยน่าจะเป็นงานของ เอ็ม เอส อาร์ ของพี่เขาพี่เม่นครับเม่นโซล่านะฮะก็ เดี๋ยวผมจะเอามาไว้ที่ร้านนะฮะ เดี๋ยวจัดการให้นะครับเรื่องเรื่องดุมเห็นถามกันมาเยอะมาก
อ่าย้ายแหนบมาแล้วมีอาการยวบโชคโมโนทูบต้องเช็คปรับให้แข็งขึ้นใช่ไหมครับ โชค
ใช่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 ก็คือก็ปรับให้มันแข็งขึ้นแต่สมมติว่าหนึ่งถึงเก้าหรือหนึ่งถึงสิบสองอะไรเงี้ยเราก็ปรับโชคให้มันแข็งขึ้นเบอร์อ่ะคือคืออย่างนี้ลูกค้าเวลาเราซื้อซื้อโชคที่มันปรับได้ <laughs> พยายามใช้มันให้คุ้มนะไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วช่างปรับไว้เบอร์สมมติว่าซื้อมาแล้วเนี่ยปรับเก้าระดับ ติดตั้งไปที่ห้าระดับ นะ เวลาการใช้งานของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันลูกค้านะครับแล้วก็พยายามไม่ว่าโชคยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะฮะ เวลาเราบรรทุกหรือใช้ความเร็วสูงเนี่ยนะครับก็ปรับให้มันสูงขึ้นนะครับปรับให้มันสูงขึ้นจากเบอร์ห้าก็เป็นเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดินมากดให้ดูก่อนใส่โช้คดีกว่ามานี่เลยกำลังกำลังดีเลย องค์กดให้ดูอีกทีนึง อันนี้เป็นรถรถย้ายแหนบลงล่างแล้วก็ยังไม่ได้ใส่โช้คนะครับยังไม่ได้ใส่หมายถึงว่าเอ่อ เราจะให้ดูว่าแหนบ นะครับแหนบทำงานยังไง เนี่ยรถรถไม่มีโช้ค รถไม่มีโช้คก็คือ แหนบมันจะเด้งประมาณนี้เลยฮะแล้วทีนี้ พอเราใส่โช้คแล้วเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับโช้คมีความหนึบแค่ไหนยังไงนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่โช้คแล้วอันนี้ อันนี้คือ ลูกค้าใส่โช้คแต่งมาแล้วแหละนะครับโช้คแต่งมันก็ย่อมดีกว่าโช้คเดิมอยู่แล้วนะ
แก้ล้อเดินหน้าเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ล่ะ ก็สองร้อย สองร้อย สองร้อยหกสิบสี่บาทใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิด
ไม่ใช่ร้อยหกสิบห้า
เอาใช่ไหม สองร้อย สองร้อยสิบห้า
สองร้อยหกสิบห้าบาทครับ
อ๋อสองร้อยหกสิบห้า
พร้อมส่ง
สองร้อยหกสิบห้าพร้อมส่ง
ถ้าถ้าแก้ถ้ามาแก้ที่ร้านก็
ไอ้ถูกถูกถูกกว่าเดิมเยอะเลยนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอ่อ
แปดร้อย ห้าร้อย
ห้าร้อยพร้อมส่งแต่ว่าพร้อมติดตั้งกับแปดร้อยเท่าเดิมเหมือนเหมือนกันผมจะ อธิบายว่าทำไมนะครับก่อนหน้านี้ผมขายห้าร้อยห้าสิบนะครับห้าร้อยห้าสิบ อ้าว ก๊อปกันนะก๊อปกันไปมาขายสามร้อยกว่าบาทนะผมบอกว่ามันไม่ได้อยู่แค่ขายทิ้งขายขว้างนะครับที่ร้านเนี่ยที่ขายราคาสูงเพราะว่า พร้อมติดตั้งอยู่แปดร้อยเนี่ย มันอยู่ที่การตั้งไงที่ผมที่ที่เมื่อกี้ลูกค้าถามไงว่ามันเหมือนไม่เท่ากันนั่นแหละนั่นคือการเป็นการวัดระยะนะครับ เพราะว่าถ้าการถ้าใครที่มาใส่ที่ร้านเนี่ยไอ้คำว่าแปดร้อยเนี่ยจะรู้เลยว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเขาจะวัดระยะให้แบบเป๊ะเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับไม่ใช่ว่าไอ้ตัวเนี้ย ซื้อไปมันใส่แล้วมันจะลงล็อกแล้วมันจะใส่ได้แบบง่ายๆนะมันก็ต้องมีระยะอยู่นะเพราะว่า เอ่อซื้อจากที่อื่นโทรมาหา ผมจังเลยนะครับว่าพี่ปรึกษาหน่อยช่วงแรกๆก็ไม่เป็นไรครับก็ตอบได้ทุกวันเลยแหละ แต่ยิ่งทุกวันทุกวันทุกวันเข้านะฮะก็เลย เอาโอเคอยากได้ราคาถูกกันใช่ไหมผมก็เลยจัดให้เลยฮะ พร้อมส่งอยู่สองร้อยหกสิบห้าบาทนะเอาแบบเต็มที่เลยแล้วของเราอ่ะมีบริการ
ปลายทาง
ถ่ายคลิปให้ดูใช่ไหมไม่ได้ว่าไปติดตั้งต่างพื้นที่ต่างจังหวัดไม่ไม่ไปไม่ไหว
อ๋อ เราแถมคลิปไปอีกหนึ่งหนึ่งคลิปไปติดตั้ง
เออแถมคลิปแถมคลิปให้แล้วก็โทรปรึกษาได้ตลอดนะครับ
อืม ปลายทางก็มีนะครับสามสามร้อยสิบห้าบาท เรามีบริการปลายทาง
ก็ก็มันอยู่ที่ว่า ระยะทางด้วยใช่ป่ะ
อืมใช่ใช่เลย
เออระยะทาง
ถ้าถ้าถ้าลงใต้จะเพิ่มอีกห้าสิบมั้ง
อืมถ้าทางใต้จะไกลหน่อยเพราะว่ามันเหมือนสองต่อสามต่อยังไงเนี่ยครับแต่ก็ถือว่าถูกนะ
เพิ่ม อ่าย้ายแหนบแล้วใส่โชคตัว ตัวต่ำหรือตัวสูง โชคเดิม
อ่ามันมันจะไม่เกี่ยวกับตัวต่ำหรือตัวสูงนะครับมันอยู่ที่ระยะ สมมุติว่า เพื่อนๆเนี่ยย้ายแหนบลงล่างอย่างเช่นคันนี้นะครับเราก็จะมาดึงดูว่าเวลาตอนที่เราไม่ได้ใส่โชคเนี่ยเราดึงดูเลยครับระหว่างหูโชคบน ลงมาหูโชคล่างเนี่ย อ่า มันอยู่กี่นิ้วกี่เซนนะฮะแล้วเราก็บวกเข้าไป นะครับว่า ว่ามันควรจะใช้ระยะอะไรดีที่สุดนะครับในเมื่อแหนบลงล่างเนี่ยย้ายแหนบลงล่างแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่า เอ่อ ก็เรียกว่าอะไร ระยะของแต่ละคันนะไม่เท่ากันนะบางคนต้องการสี่นิ้วเสียบบางคนต้องการห้านิ้วเสียบใช้งานอย่างเงี้ยใช่ป่ะบางคนสองนิ้วเสียบเนี่ยระยะโชคมันจะสั้น เนี่ยครับ
อืมอันนี้เขา เขาบอกเขาไปแก้ล้อเดินหน้าที่ปทุมมาแล้วฝั่งฝั่งซ้ายไออีกฝั่งฝั่งซ้ายซ้ายขวาไม่เท่ากันเป็นอะไรหรือเปล่า
อ่างั้นงั้นก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ที่ไม่เท่ากันลูกค้าอาจจะดูในเรื่องของ กระบะ ไม่เป็นไรเอาให้ลูกค้ามาที่นี่ดีกว่า นะก็ทำแล้วก็มาดูมาที่ร้านเลยน่าจะเป็นเรื่องของกระบะแหละ
ชุดแปลงดุมสองพันยี่สิบมาเมื่อไหร่ครับ
โอ้เร็วๆนี้คุยกับพี่เม่นเขาไว้อยู่นะครับก็เร็วๆนี้ชุดแปลงดุม เดี๋ยวนี้อาทิตย์หน้าน่าจะได้แล้วนะครับ
ไม่ผิดหวังเลยครับมาทำที่ NRS
โอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะฮะก็ พยายามนะครับมีอะไรที่เรา ปรับปรุงแก้ปัญหาได้อะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ พยายามจะจะทำให้ลูกค้าให้ดีที่สุดเนี่ยนะครับ
อ่าย้ายแหนบ ย้ายแหนบย้ายแหนบอ๋อ <laughs> หาไม่เจอย้ายแหนบเราต้องแก้เพลากลางไหมครับ ทำน่า
ไม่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 รถอะไรอะนะครับก็คือย้ายแหนบต้องแก้เพลากลางไหม
อืม
ขึ้นอยู่กับไอ้นี่ขึ้นอยู่กับ ความสูงต่ำถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยเลือกใช้ยางบางมามาดูทางนี้ นะครับ ถ้าเลือกใช้ยางบางเหมือนรถตัวเตี้ยเลยอะนะครับแล้วต้องการที่จะโหลดเอาทรง หล่อๆนะครับอันนี้ยางเบอร์ไม่เตี้ยเท่าไหร่
ฮ่าฮะ
ยางบางกลางๆอยู่ที่ห้าสิบห้าแต่ถ้าเป็นเป็นรถที่เตี้ยๆเลยอ่ะประมาณอ่ายางพวกถึง
ฮ่าฮะ
Racing King อะไรเงี้ย สองแปดห้าหนึ่งสามไอสามหนึ่งห้าสามห้าอะไรอย่างเงี้ย เวลาใส่ยางบางนะครับเราต้องกดให้ซุ้มเนี่ยมันหาแบบใกล้เคียงมากๆมันจะได้หล่อๆนะฮะทีนี้ ต้องทำเยอะกว่ารถตัวเตี้ยไงก็คือต้องแก้เพลาด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเพลามันยันนะครับแต่เราก็มีอุปกรณ์หมดนะแบบแก้เพลาอะไรเงี้ย แก้เพลา ยันได้
โชคหลัง มีราคาตั้งแต่เท่าไหร่ครับ นี่เลยโชคหลังเราพาไปดู
เอ่อสองพันเจ็ดใช่แกนสิบหก นะลองลองให้ดูนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่อันนี้สิบหก
นี่นี่นี่สิบหกนี่ยี่สิบแต่จริงๆผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆอ่ะใช้แค่สิบหกพอแล้วนะครับสิบหกพอแล้วนะฮะยี่สิบเนี่ยเหมาะกับรถที่แบบ เอ่อชักแหนบออกหรือรถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ใช่จะได้ เลือกใช้ให้มันเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ
โหลดหลังโดยไม่ย้ายแหนบแต่ดัดแหนบเอา
โอ้อันนี้ไม่แนะนำนะฮะเพราะว่ามันกระด้างนะฮะเจอลูกคลื่นลูก ลูกระนาดหน่อยนะฮะตูดสะบัดแน่นอนนะครับเอาไม่อยู่นะฮะแต่ได้ทรงนะฮะส่วนใหญ่การทำแบบนี้ก็คือเหมือนกับการ ลูกค้าที่ไปใส่ แม็กยาง นะครับแล้วก็ ส่วนมากทางร้านเนี่ยเขาก็จะแนะนำเอาเอาโหลดฟรีไหมอะไรเงี้ยโหลดให้ก็คือโดยการดัดแหนบเท่านั้นเองคือส่งมันได้ถ่ายรูปสวย ส่งได้ถ่ายรูปสวยแต่ขี่ลำบากนะสำหรับคนที่เคยย้ายไอ้เคยดัดแหนบด้านบนมาแล้วเนี่ยจะจะทราบอาการนี้ดีนะครับ ตอนนี้ชั่วโมงนี้ย้ายแหนบลงล่างจบสุดนะฮะแต่เพียงแค่ว่า เอ่อ เลือกร้านหน่อยนะฮะตอนนี้ผมเห็นมีร้านมากมายนะครับก็ที่ที่จะ เอ่อ ทำการ ให้บริการกับ กับ ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะก็คือศรัทธาที่ไหนนะฮะก็ ใช้บริการที่นั่นดีกว่านะฮะ
โหลดสี่นิ้วเสียบยางสองหกห้าหกสิบ
สองหกห้าหกสิบสี่นิ้วเสียบอืม
ขูด ขูดบาดซุปหน้าแก้มีวิธีแก้ไขไหม
อ๋อ เออยกอย่างเดียวเลยไม่ไม่ยกก็ต้องเปลี่ยนโชคนะครับ
โชคเขาใช้โชคเดิมอัพมาแล้วด้วย
อืมคงไม่อยู่อ่ะคงต้องยอมประมาณห้านิ้วเสียบผมต้องยอมยกนิดนึงอ่ะ นะครับสำหรับโชคเดิมอัพไม่อัพยังไงผมว่าต้องยกนิดนึงเพราะว่าไอ้ขี่ธรรมดาไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าตอนที่ ที่แบบเรียกอะไรจ้ำเนินหรือมีลูกคลื่นอะไรเงี้ยรถมันจะโยกไงโย้ยฟอบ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 มันจะโดนได้นะฮะ
สงกรานต์ร้านเปิดไหมครับ
ยังไม่ได้คิดถึงตอนนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดือนหน้าแล้วกัน
<laughs> ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ใกล้ๆนิดนึงเดี๋ยวแจ้งหน้าเพจนะครับ
ใกล้ๆ เจียหัวเพาใส่ยางกันกระแทกเท่าไหร่ครับรถตัวสูงอยากทำเตี้ย
รถตัวสูงอยากทำเตี้ยคือ
เจียหัวเพาเจียหัวเพาแล้วก่อน
เจียทำไมเอ่ยเพราะมันมีตัวแก้อยู่แล้วนะ
ใส่ยางกันกระแทกเท่าไหร่ครับ
อ๋อหัวเพารถสูงอยากทำเตี้ยหมายถึงว่าไอ้ตัว
ไอ
อ่าไอ้ตัวบนในตัวที่รองแหนบนั่นแหละ
อืม
ก็คือเจียเจียเพื่อที่จะให้มันเป็นเหมือนตัวเตี้ยไงเข้าใจแล้ว ค่าเจียก็ เอ่อ ห้าห้าร้อยนะครับ จะเจียเจียออกก็ห้าร้อยนั่นเองนะครับแต่เจียจบนะเจียจบกว่าโอ้โหนี่มันไฟหน้าหรือไฟท้ายวะเนี่ย
<laughs> ไฟ
นะครับ
โหลดหลังโดยดัดแหนบไม่ต้องย้ายแหนบจะเป็นไรอ๋อนี่อันเก่า
ครับพี่ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงผมไลฟ์เสร็จไลฟ์ไลฟ์สดไลฟ์สดนะ
อ่าสองพันยี่สิบเว้าคัสซีเท่าไหร่ครับก็สี่พัน
ไลฟ์สดแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับครับครับ
สี่พันห้าใช่ไหม
ถอดกระบะพี่แจ๊คสวัสดีครับ
ใช่ ถอดถอดกระบะออกมา
สวัสดีพี่
เราพาไปดู
เอาเอาเอามาดูกันนี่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 มาดูคันนี้เลยนะฮะ
เราพาไปดูวิธีการ นี่เทส
นี่นี่อันนี้นั่งแล้ว นี่นี่นี่อันนี้คือการแก้ปัญหาโดยการ ใส่การกระแทกนะครับนี่คือเป็นการ คือคือคือรถอะที่เป็นการ ย้ายแหนบลงล่างอะนะครับ ปัญหาหลักเลยก็คือตอนเอียงเนี่ยไอตัวเนี้ยมันชอบบาดซุ้มนะฮะอย่างอย่างอย่างคันนี้นะฮะคันนี้เลือกใช้นิโตะเนี่ยยางราคาสูงด้วยนะฮะ เราก็เลยต้องเลือกที่จะเป็นไอตัว อะไรวะไอ้ ลูกยางกระแทกนะให้มันค้ำก่อนให้มันค้ำก่อนที่จะโดน โดนซุ้มนะฮะ นี่ขึ้นกี่คนอ่ะหมดยังเอาขึ้นให้หมดเลยไปจอนขึ้นไปให้หมดไป
เทส
เนี่ย นี่ครับเอาขย่มด้วยไป เนี่ยฮะขย่มด้วยขึ้นด้วยไงก็ไม่โดน <laughs> ไม่เอา เอา โอเคก็จะประมาณนี้เราต้องยางราคาสูงนะฮะป้องกันป้องกันหน่อยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยดีกว่าเหงื่อแตกแล้วร้อนมากเลยนะฮะที่ ปทุมธานีนะครับแล้วก็ทุกๆสาขาของ NRS Shop นะครับ ฝากไปด้วยนะการจัดทรงย้ายแหนบนะฮะเปลี่ยนโชคอัพโชค นะฮะ จัดทรง ต่างๆนานานะครับก็ ฝากไว้ด้วยแล้วนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ